ฮอดบ่นอละคำแพงอ้ายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทนเธอเลยเข้ามา ตั้งสายที่กลางนาฬิกาก็เลยเข้าตา ขอโทษไม่ได้เจตนาที่จะมาตายในตอนที่เธอชอบมามอง
ไม่มองไม่ได้เลยคนดีแค่เพียงเธอยิ้มและมองมาสายตาอ่อนหวานกำลังดีอยากอยู่แบบนี้ตลอดกาลเธอมาจากไหนช่วยบอกทีเป็นคนอีสานหรือคนกลางคนจองของอ้ายไม่ค่อยมีแต่ความหวังดีที่ให้เธอทำอย่างไร
วันนี้จะมาแนะนำการเล่นเพลง ไม่มองไม่ได้นะครับ ก็เริ่มต้นเลยครับ จริงๆคีย์ เพลงเนี่ยรู้สึกจะเป็น B นะครับ B แต่ว่าจะแนะนำว่า ถ้าเล่น B เนี่ย เดี๋ยวจะเป็นทั้งผืดอย่างผมนะครับ เจอคอร์ดทาบนานๆก็ มี2แบบที่เลือกแบบแรกนะครับ เหน็บ capo bar 2เราเล่น A ในที่นี้ผมจะจับแบบทาบนะครับ ก็คือทาบตั้งแต่สาย4สาย3สาย2เนี่ย ก็คือเหมือนจับ A นะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นทาบ แล้วก็ ใช้นิ้วนาง ทาบอยู่นะครับ คอร์ดที่2ใช้นิ้วนางมาไว้ที่สาย6บาร์4แล้วก็นิ้วก้อย เนี่ยมาที่สาย3บาร์4คอร์ดที่3 F sharp minor ก็คือทาบ แล้วก็นิ้วนางที่สาย5บาร์4นิ้วก้อยที่สาย4บาร์4แล้วก็ D ก็ D ก็จับง่ายๆก็นิ้วชี้ที่สาย3บาร์2แล้วก็ D สายเปล่าก็คือสายเบสสาย4เปล่า แล้วก็นิ้ว กลางจับที่สาย2บาร์3แล้วก็สาย1เปล่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเล่นประมาณนี้ อันนี้คือรูปแบบที่1ที่จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ มีง่ายกว่านั้นอีกแต่ เหน็บที่ capo ที่บาร์4จะจับ G ครับ ก็จะเล่น G นะครับ G เอานิ้วนางจับที่สาย6บาร์3แล้วก็ คอร์ดที่2ก็ใช้นิ้วชี้จับที่สาย6บาร์2แล้วก็ E minor ก็ E minor นะเต็มๆก็ง่ายๆเลย นิ้วชี้จับที่สาย5บาร์2นิ้วกลาง จับที่สาย4บาร์2แล้วก็ C คอร์ดที่4 C นะครับ C ก็จะเอานิ้วนางจับที่สาย5บาร์3นิ้วกลางจับที่สาย4บาร์2นิ้วก้อยก็ไอ้นิ้วชี้เนี่ยก็ไม่ต้องก็ได้ครับ แต่ลูกเล่นมาอยู่ที่นิ้วก้อย นิ้วก้อยเวลาเล่นเนี่ยคือ นิ้วก้อยจับที่สาย2บาร์3วิธีดีดให้ได้เมโลดี้ง่ายๆเพราะๆประมาณนี้นะครับพอเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็6 5 เอ้ย6 4 3 2แล้วก็ตบบอร์ด แล้วก็ ดึง ตบบอร์ดเนาะ แล้วก็ดึงขึ้นมาสาย6สาย2สาย3สาย4ก็ได้นะ แล้วก็ ใช้นิ้วกลางอะ กดที่สาย3บาร์2แล้วก็ปล่อยมันเป็นสายเปล่า นะฮะ ก็จะเป็น แล้วก็ดีดพร้อม แล้วก็ดีดสาย3บาร์2แล้วก็ ใช้เอาแรงเกี่ยวมาก็จะเป็น คอร์ดที่2ก็เหมือนกันเลยแต่เปลี่ยนเบส เห็นไหม คอร์ดที่3 E minor รีบเปลี่ยนเป็น C อันนี้นะ E minor นะครับดู E minor มา C นะครับ เบสจับ C นะครับ C ก็จะเล่น5 4 5 4 3 2 5 4 3 2คือ แล้วก็2 2แล้วก็นิ้วก้อย จับที่สาย2บาร์3แล้วก็ดีสาย1เปล่า ก็จะเป็น ตั้งแต่ E minor นะครับ เขาก็เริ่มใหม่แล้วครับ ต่อบอร์ด ลองดูนะครับว่าจังหวะประมาณนี้จะเล่น อ้าวจบแล้ว
หากไม่มองจากใจ เธอไม่งามไม่มีผู้ชาย
ก็ประมาณนี้นะครับได้อยู่นะได้อยู่เล่นโฟกเล่นอะไรก็ เล่นในวงเล่าครับ พอมีอะไรโชว์เขาบ้าง ขอบคุณมากนะครับ เพลงไม่มองไม่ได้ไม่มองไม่ได้นะครับจบแล้วขอบคุณมากครับ